สวัสดีครับ ผมเว็บพระนคร ศิษย์พังพการจตุคาม วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมเหรียญ หลวงพ่อเงินวัดดอยยายหอม จังหวัดนครปฐมนะครับ รุ่นแรกนะครับ เหรียญรุ่นนี้ ก็จะ เป็นเหรียญเสมา เบอร์หนึ่งของภาคกลางนะครับ เป็นเนื้อ ทอง เนื้อทองแดงรมดำ นะครับเพื่อนๆ แล้วคำว่าหลวง พ่อเออหลวงพ่อเงินเนี่ยเห็นไหมไม่มีไม้เอก ไม่มีไม้เอกฮะไม่มีไม้เอกนะ อ่าช่างเขาลืมตอบลืมตอกนะครับเพื่อนๆคำว่าหลวง หลวงพ่อเงินตรงเนี้ยตรงเนี้ยอ่านี่คือ signature เลยนะครับหูเหรียญต้องเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆอ่ามาชี้ตำหนิให้เพื่อนๆดูพระแท้ของหลวงพ่อเงินนะครับเพื่อนๆ นี่ฮะดูคำว่าหลวง พ่อเงินเนี่ย ตัวอักษรเมื่อ แปดสิบเก้า ปีนะ เหรียญนี้ปั๊มตั้งแต่ปีพศสองสี่แปดแปดนะครับ เซียนพระหลายๆท่านก็ก็จะทราบกันดีประมาณ หนึ่งพัน เหรียญนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมา แปดสิบเก้า ปีแล้วเพื่อนๆคิดดู แล้วก็ ในสมัยก่อนเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยมันไม่ได้ล้ำสมัยเหมือนสมัยเนี้ย คือสมัยเนี้ย พระเนี่ยออกมาจะสวยคมชัดลึก ให้เพื่อนๆเพื่อนๆลองสังเกตดูตั้งแต่ปีสามสองมาเนี่ยเริ่ม พระจตุคาม พังพระการเห็นไหม เริ่มนูนแล้วก็สวยขึ้นมาเลยแล้วก็ตอนนี้พระก็ ตั้งแต่ปีสามสองเริ่มสวยๆขึ้นมาทั้งนั้นละจะจะคมชัดลึก คมเลยอันนี้อันนี้ก็เป็นปีของสองสี่ แปดแปด แปดสิบเก้า แปดสิบเก้าปีแล้วเพื่อนๆจนมาถึงปีนี้เพื่อนๆลองดูถ้าเพื่อนๆสังเกตดูคำว่าหลวงหลวงพ่อเงินน่ะเห็นไหมตัวอักษรผมเห็นเยอะเลย เห็นนี่เป็นพันๆเหรียญ หมื่นๆเหรียญเลยนะคมชัดลึก แล้วไม่มีตัวอักษรเนี่ยแบบตัวอักษรของเขาเนี่ยตรงดิ้งเลยนะเพื่อนๆเนี่ยตัวอักษรเนี่ยตรงดิ้งสวยงามแต่จริงๆเทคโนโลยีเมื่อแปดสิบเก้าปีที่แล้วอ่ะมันไม่ ไม่สามารถทำได้แบบนั้นนะเพื่อนๆเนี่ยองค์เนี่ยเนี่ยผมพาเพื่อนๆมาดูองค์แท้เนี่ยมันเป็นยังไงนี่เห็นไหมคำว่าหลวงพ่อเงินเนี่ยเห็นไหมดูดูลักษณะการตอก ตอกนี่มาตอกทีหลังนะเพื่อนๆนะคำว่าหลวงพ่อเงินเนี่ยมาตอกเอาทีหลังนะไม่ได้ว่ามาตอกเอาณณตอนนั้นนะฮะอ่านี่เห็นนะนี่นี่ลักษณะการตอก นี่ตอกด้วยมือฮะ เนี่ย ดูดูเทคโนโลยีสมัยก่อน นี่แหละเป็นเหรียญเหรียญแรกเลยแหละ ที่เป็นแบบเหรียญแบบอ่าเป็นเหรียญเนื้อ เนื้ออะไรนะเขาเรียกเนื้อทองแดงอะไรเงี้ยครับเพื่อนๆลองดูเห็นไหม ถือว่าสวยสวยจัดเลย ดูเหรียญเพื่อน อ่ะลักษณะเนี่ยอ่า ดูคาบไข่เนี่ยคาบไข่ อ่านี่เพื่อนๆดู ดูตาของท่านเนี่ยนะเห็นนะ ลึกไปข้างในจมูกโด่งนะ หน้าตาสไตล์คนภาคกลางน่าจะรูปหล่อ นี่หลวงพ่อเงินถ้าเป็นถ้าถ้าสมัยก่อนก็ถือว่าเป็นคนหน้าตาดีนะหน้าตาดี อ่าดูว่าจมูกเป็นสันเลย หล่อ เห็นฮะ <coughs> มีกล้ามเนื้อที่คอเห็นไหมฮะอ่าที่คอที่ไหล่มีหมดนะฮะ คือคนยุคสมัยก่อนเขาเขาไม่ค่อยทานไขมันกัน อ่าเห็นไหมมันก็เขาทำงานหนักกันแล้วก็ อ่าใช้แรงงานอะไรอย่างเงี้ยมันก็ มันจะมีกล้ามมีอะไรเป็นเป็นริ้วรอยนะฮะขึ้นกันเลยนะตรงที่คอที่อะไรเนี่ย อ่า <coughs> เนี่ยเพื่อนๆดูดูดูเหรียญด้านหลังอ่า ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ รมดำนะรมดำเนื้อทองแดงรมดำอันนี้ผมรับเช่านะเพื่อนๆนะ ผมรับเช่านะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมีอย่างนี้นะอย่างนี้นะ ไม่ใช่แบบตัว อักษรหลวงพอเงินนี่โอ้โหสวยดิ้งอะไรเงี้ยมาปั๊มมาทีหลังไอ้อย่างเงี้ยดูดูนิดเดียวก็ดูออกเพื่อนๆอ่าถ้าเพื่อนๆ สนใจ ลองส่งมานะที่ ไอ ดี ไลน์ อ่าบ้านเขียวบ้านเขียวของผมนะ เดี๋ยวผมเปิดพาราตัวนี้ก็แล้วกันพาราตัวเนี้ย ผมผมตั้งไว้นะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสนใจนะองค์เนี้ยเพื่อนๆสนใจนะ ก็ผมตั้งไว้ที่ประมาณ ล้านห้าแสนก็แล้วกันหนึ่งล้านห้าแสนนะเพื่อนๆแต่ถ้าเพื่อนๆมี แต่ผมว่าตอนเนี้ยเหลือไม่ หลักสิบจากพันเหรียญนะหนึ่งพันเหรียญก็หลักสิบไม่รู้สิบเท่าไหร่อาจจะ ไม่เกินสิบยี่สิบเหรียญก็ผ่านมาแปดสิบเจ็ดปีอะเพื่อนๆดูอ่าโอเคนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปละเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาไอ้นั้นใหม่นะเพื่อนๆนะขอบคุณเพื่อนๆนะที่รับชม นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมีเหรียญแท้ แบบเหรียญของผมจะเป็นเหรียญเก่าแท้แล้วก็สวยนะครับ อ่านะครับผม โอเคนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ